ผู้บาดเจ็บ ผู้ทุพพลภาพจนไม่สามารถประกอบอาชีพได้ดังเดิม เนื่องในวโรกาส วันคล้ายวันพระราชสมภพบรมนาถบพิตร ที่ทรงห่วงใยในความ อีกทั้งอาสาสมัครที่ได้รับบาดเจ็บทุพพลภาพหรือเสียชีวิตจะไม่มีสิทธิ์ได้รับความช่วยเหลือเช่นเพื่อนทหารและตำรวจ อันเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพ ของสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีและโรงพยาบาลฐานสันศึก มารับพระอาเลียงณเอาใจใส่ในทุกข์ของผู้อื่นมา มูลนิธิสายใจไทย ให้เติบโตขึ้นเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ เป็นกำลังหลักในการพัฒนาไทย ได้จัดสรรที่ดินทำกินให้สมาชิกเพื่อสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมอย่างมีคุณภาพ ปัจจุบันนี้ ได้มีการจัดตั้งชมรมสายใจไทยขึ้น